สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พี่วิจะพามาทำ ลิ้นมังกร ต้นลิ้นมังกรนะคะ ก็จะเป็นใบก็จะเป็นเทาๆอันนี้ด้านหลังนะคะนี่ด้านหน้าก็จะเป็นเทานะคะขอบเหลือง หรือขอบทองลิ้นมังกรขอบทองหรือลิ้นมังกร ขอบเหลืองหรือจะว่าขอบโกลเด้นก็ว่าไปนะคะก็ได้หมดเลยนะคะ สีทองสวยงามก็จะเป็นเทาๆคือที่เป็นเทาๆนี้ก็ถ้าอยู่ในร่มอะค่ะเขาก็จะเป็นสีเทานะคะแล้วก็ใบใหญ่ อันนี้คืออยู่ในแสงแดดน้อยนะคะ แสงแดดเอ่อแสงแดดน้อยเขาก็จะเป็นขอบสีทองแต่ไม่ได้ทองเข้มมาก แต่ถ้าเขาอยู่ เอ่อที่กลางแจ้งนะคะเขาเป็นไม้ใบ ไม้ประดับไม้ฟอกอากาศได้หมดเลยนะคะ เอ่อเห็นไหมคะอันนี้ถ้าอยู่ในแสงแดดที่จัดนะคะกลางแจ้งเขาก็จะขอบ สีทอง ขอบเหลืองโกลเด้นที่ชัดเจนมากเลยนะคะ เทียบกับอันนี้ ต้นนี้ก็คือต้นเดียวกัน กระถางนี้คือกระถางเดียวกันกับที่พีวิเอาไปช่วงตอนปีใหม่นะคะเอาไป โชว์ข้างล่างโชว์หน้าบ้านนะคะว่าอันนี้เลย ต้นนี้เลยนะคะด้วยที่เขาแตกกิ่งเยอะพี่วิก็เลยได้กระถางมาพี่วิก็เลยจะเอามาแยกนะคะเพราะ กระถางเขาเล็กแล้วเขาโตขึ้นเขาก็จะมีการเอียงเห็นไหมคะ โตขึ้นแล้วเขาก็จะมีล้มค่ะ เนี่ยค่ะเขาจะเอียงนะคะเขาไม่ เขาไม่ ตั้งตรงนะคะ เราก็เลยจะมาแยกเขา บอกเลยว่าเจ้าลิ้นมังกร ลิ้นมังกรไม้เป็นไม้ฟอกอากาศ ถ้าเรามี ต้นนี้นะคะ เท่ากับว่าเรามีเครื่องฟอกอากาศ แบบธรรมชาตินะคะ เอ่อไม้นี้เป็นไม้ที่ปลูกใน เอ่อในบ้านได้ เป็นไม้ที่ฟอกอากาศ คือจะบอกว่าความพิเศษของเขาอยู่ตรงที่ว่า เขาซึมซับ ดูดซึมสารพิษได้แล้วก็ พิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ตอนกลางคืนนะคะไม้ทั่วๆไปเนี่ยค่ะเขาก็จะ ตอนกลางคืนเขาก็จะคลายคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาใช่ไหมคะแต่ไม้นี้โชคดีมากเอาไว้ในห้องนอนเราได้เลยค่ะเพราะว่ากลางคืนมาเขาจะคลาย ก๊าซออกซิเจนให้เราดีมากๆเลยนะคะอันนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษของเขาและอีกอย่างหนึ่งคือใบของเขาอะค่ะ เขามีประโยชน์ด้วยนะนั่นก็คือ เอาใช้ใบค่ะ เอาไปทุบๆละเอียดนะคะ ก็เอาไปแก้พิษตะขาบแมลงป่องได้นะคะ อันนี้ของเขาด้วย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เนี่ยค่ะจะดูความแตกต่างอันเก่าเนาะ เห็นไหมคะ อันเก่าที่อยู่แสงแดดกับอันนี้ที่ เขาโตแล้วก็งอกมาช่วงที่พี่วิเอาลงไปข้างล่างเห็นไหมคะ อันนี้จะเข้มกว่า จะเป็นสีทองกว่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นเทาๆหม่นๆ ก็สวยไปอีกแบบ นี่คือเสน่ห์ของเขานะคะ เนี่ยความมีเสน่ห์ของเขา คือมีไว้ดีมากเลยค่ะ อันนี้ มีประโยชน์เมื่อ <coughs> มีประโยชน์มากเลย เป็นไม้ฟอกอากาศเห็นไหมคะ ฟอร์มเขาสวยมากเลยค่ะ สีเทาๆ สีแบบนี้ก็สวยไปอีกแบบนะคะ อันนี้จะเป็นเข้ม ลายเขาสวยมากเลยค่ะ เหมือน ลายเหมือน เหมือนหนังงู เหมือนงูเลยใช่ไหมคะ เทาๆ ลิ้นมังกรนะคะ <laughs> หนังผิวของเขาเหมือนมังกรนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามมากเลย โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลงมือแยกกันเลยค่ะ แยกต้นกันเลยเนาะ เดี๋ยวพี่วิจะลงให้นะคะว่าต้นเดิมก่อนหน้านั้นนะคะ ที่พี่วิเอาไปผูกโบนะ ถ้าใครดูก่อนหน้านั้นนะลองไปดูคลิปอันเก่าที่พี่วิเอาไปผูกโบนะคะ เนี่ยค่ะ เขาจะดึงออกง่ายมากเลย นี่ต้นนี้เห็นไหมคะ เอียงกระเทเล่แล้ว แล้ว บางต้นที่เราเอาไปอยู่ข้างในเห็นไหมคะ เขาก็เริ่มบางต้นเขาก็ไม่สมบูรณ์นะคะ จะเอาออกมา เขาเริ่มมีเชื้อ แต่จริงๆไม้นี้เขาไม่ค่อยมีเชื้อโรคอะไรนะคะ แต่อันนี้อาจจะเป็นแบบว่า อยู่ในร่มแล้วเราต้องเอามาอาทิตย์หนึ่ง เราต้องเอามา ให้เขาได้รับแสงแดดบ้างนะคะ ถ้าอยู่ในอาคารนะคะ ในบ้าน นี่ต้นนี้เอียงเลยพี่วิดึงนะคะ นี่ดึงออกง่ายเห็นไหมคะ เนื่องจาก อุ้ยโชคดีจังเลยค่ะ เอียงกระเท่เล่เห็นไหมคะ เริ่มเน่า บางทีการอยู่ในในร่มแล้วก็รดน้ำ จริงๆ อันนี้ไม่ต้องรดน้ำบ่อยนะคะ ก็ รดน้ำอาทิตย์ละครั้งหรือสามวันครั้งได้นะคะ เนี่ยค่ะ ตัดออกแล้ว เดี๋ยวเราเอาปูน ปูนป้ายให้เขานิดนึงเนาะ ฆ่าเชื้อให้เขานิดนึง เอาปูนแดงป้ายให้เขานิดหนึ่งเราทิ้งไว้ให้เขาแห้งนะคะ จริงๆก็ซับเขาก่อนก็ได้นะซับซับที่เป็นนั่นเขาก่อน เนี่ยค่ะเขา ตื้นแล้วเราเอาทรงไหนดี ต้นไหน ที่เอียงนี่ อืมต้นนี้เห็นไหมคะ จริงๆแล้วเขา ไม่ต้องบำรุงอะไรมากนะคะ แต่อันนี้พี่วิก็มีใส่ ใส่ปุ๋ยให้เขาละลายช้าสามเดือนครั้งนะคะ เขาถ้าเราไม่บำรุงเขาเขาก็อยู่ได้นะคะไม้นี้พิเศษตรงที่ไม่ต้องบำรุงอะไรเยอะค่ะ คือเป็นไม้ที่ดูแลง่าย เลี้ยงง่ายดูแลง่ายนะคะ อืม ถ้าเราจะโยกทั้งกระถาง หูเขาก็ได้อยู่นะคะ กระถางนะ อะค่ะ พี่ไหวพี่เอาขาช่วยปึ๊บ นะ เราจะตัด เราจะตัดก็ได้นะคะเราจะตัดออกก็ได้ไม่ตัดก็ได้แต่พี่วิขอไม่ตัดละกัน แต่ลบลมตกดีจังเลยค่ะ เดี๋ยวข้างหน้าข้างบนเราจะใช้กาบมะพร้าวนะคะ กดให้เขานิดนึง แค่นี้เราก็ได้ลิ้นมังกรสวยงามแล้วค่ะ ดินที่วิไม่ได้ใส่เยอะนะคะ เอา เดี๋ยวเราเผื่อ เผื่อใส่กาบมะพร้าวนะคะ นี่แค่นี้ก็สวยงามแล้ว เดี๋ยวพี่ใส่อีกกระถางหนึ่ง เออ สวยไหมคะ
สวยงามมากเลย เอ่อ การขยายพันธุ์ก็เราก็ขยายพันธุ์ด้วยหน่อ หรือก็ชำใบนะคะ อันนี้จะเห็นความแตกต่าง เดี๋ยวพี่วิบอกนะคะว่า สีที่เมื่อวานพี่สีที่พี่บอกนะคะ ว่าอันนี้คือเขาอยู่กลางแจ้งใช่ไหมคะ เขาก็จะมีขอบทอง ขอบทอง ขอบเหลือง และใบสีเขียวชัดเจน เอ่อ เขาจะใบเล็กนะคะ อย่างเงี้ยเขาจะใบเล็กนะ ค่ะ อันนี้ใบเล็ก แต่ถ้าเขาอยู่ในร่ม ในร่มนะคะ อันนี้ อันนี้จะชัดเจนกว่า เห็นไหมคะ เขาจะเป็นออกเทาๆ ขอบเขาก็จะไม่ได้เหลืองชัดเจนมาก สีเขาก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อืม เดี๋ยวพี่วิหมุนกระถางให้ดู เนี่ยค่ะ อ่า อันนี้คือเขาเติบโตนะคะ เติบโตอยู่ในร่ม ในร่มหรือแสงแดดน้อย หรือที่เราไว้ในอาคาร ในอาคารบ้านเรือนเรานะคะ นี่ใบเขาจะใหญ่ ขอบไม่เหลืองชัดเจนมาก ลายเขาก็จะออกเป็นเทาๆ สวยงามค่ะ เนี่ย อันนี้ก็คืออยู่ เอ่อ กลางแจ้งนะคะ กลางแจ้ง หรือแดดนะคะ แดดจัดนะคะ เขาก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเราชอบแบบไหนอยากจะได้เป็นสีเทา หรืออยากจะได้เป็นขอบเหลืองที่ชัดเจน ก็เลือกเอานะว่าเราจะเอาให้เขาอยู่ในร่ม หรืออยู่กลางแจ้งนะคะ การบำรุงก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ การบำรุงด้วยตัวของเขาเองอ่ะก็ไม่ได้ต้องการให้บำรุงอะไรมากมายนะคะ เราจะใส่ปุ๋ยละลายช้า สามเดือนครั้งก็ได้นะคะ อันนี้พี่วิมัดพยุงนิดนึงเพราะว่า เอ่อ เขาสูงนะคะ ชะลูดเลยก็มัดพยุงไว้นิดนึงให้เขาทรงตัวได้ก่อนนะคะ แล้วก็จะได้เอาออก เดี๋ยว เดี๋ยวพี่วิจะไปใส่กาบมะพร้าวนะคะ นี่ค่ะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้น ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่วิด้วยนะคะ เพื่อทำคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
ว้ายหัวทิ่มเลย ว้ายใบหักหรือเปล่าคะ <laughs> หักเลยค่ะ เนื่องจากเขา หนักเกิน หัวทิ่มเลย สวยมากเลยค่ะ ใบใหญ่มากเลยค่ะ อืมใหญ่เกือบเท่าหน้า